สวัสดีครับ cha BB Channel ครับ วันนี้ จะมาสาธิตนะครับ การรัดเชือกนะครับ เห็น FC เขาถามมาเยอะนะครับ รัดเชือกปอนะครับ รัดเชือกป่านนะครับ ที่ฝักนะครับ ที่ผมเคย รัดไปบ่อยๆนะครับ วันนี้จะมีวิธีนะครับ จะมา สาธิตนะครับ วิธีรัดนะครับ อันดับแรกนะครับ มาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมี ปลอกมีดนะครับ ที่เราจะ รัดนะครับ แล้วก็มีเชือกปอนะครับ เชือกปอขนาด2มิล3มิลนะครับ2มิล3มิลได้ แล้วก็มีกรรไกร นะครับ ไว้ตัด แล้วก็มีหนังยางนะครับ ผมจะใช้ยางช่วยด้วยนะครับ วันนี้วิธีการรัด เพื่อให้ความสะดวก สบายนะครับ หนังยาง2เส้นนะครับ แล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งคือกาวร้อนนะครับ กาวร้อนเอาไว้หยอดตอนทำเสร็จแล้วนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ มาดูขั้นตอนนะครับ มาดูขั้นตอนและวิธีทำนะครับ แล้วก็ การรัดเชือกนะครับ การรัดเชือกฝักนะครับ เราต้องรัด ด้านใต้ฝักนะครับ เก็บปมไว้ด้านใต้ฝักว่างั้นเถอะนะครับ ก็เอาหนังยางนะครับ2เส้นนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือด้าน ใต้นะครับ ด้านคมมีดนะครับ เรารัดตรงที่คมมีดหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาเชือกปอนะครับ เชือกปอ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาหนังยาง ช่วยจับเพื่อไม่ให้ มันเกะกะมือนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เอาหนังยางรัดไว้นะครับ ด้านนี้เอาไว้เผื่อดึงประมาณสัก10 เซนก็ได้นะครับ หรือเราวัดด้วยมือก็ได้ครับเอาไว้คืบหนึ่งนะครับ เอาไว้สัก1คืบก็ได้นะครับ รัดเฉพาะ ตัวไว้ดึงนะครับ แค่นี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรัดนะครับ ตัวนี้เอาไว้พัน นะครับ เสร็จแล้วเราก็เริ่มพันเลยนะครับ ให้เอาหัวแม่มือนี่ช่วยจับนะครับ ช่วยจับ แล้วก็พันเลยนะครับ พันลักษณะนี้นะครับ สัก 2-3 รอบก่อนนะครับ เชือกปอไว้ด้านล่างเลยนะครับ สัก 2-3 รอบนะดึงให้แน่นนะครับ <coughs> เสร็จเรียบร้อยเราก็จับฝักลักษณะนี้นะครับ จับฝักลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จัดระยะนะครับจัดระยะ ให้เชือกปอเนี่ยครับชิดกันตลอดนะครับแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ ขณะเดียวกันเราก็ดึงให้ตึงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เรามาหมุนฝักแทนแล้วนะครับมาหมุนที่ฝักแทนแล้วนะครับ หมุนอย่างนี้นะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนที่เราพอใจเลยว่าเราจะเอากี่รอบนะครับ ผมก็จะเอาประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ จัดระยะไปเรื่อยๆนะครับ จัดระยะไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ดึงด้านนี้หน่อยฮะ ดึงข้างซ้ายนะครับไม่ให้ดึงข้างขวานะดึงตัวนี้ครับดึงตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พันไปอีกนะครับ พันอย่างนี้นะครับ พันไปเรื่อยๆเลย พันไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ดึงตึงๆดึงตึงๆไปด้วยนะครับดึงให้ตึงไปด้วยนะครับ แล้วก็จัดระยะไปด้วยนะครับเอาหัวแม่มือนะฮะดันให้ชิดกันนะครับ จนที่เราพอใจเลย นะครับ ส่วนผมก็จะเอาประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับกำลังสวยเลย นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้แล้วก็ตัดเชือกก่อนนะครับ ตัดเชือก ด้านนี้นะครับ แล้วก็บ่วงของเราจะอยู่ลักษณะนี้นะครับอันนี้เรายางออกได้นะครับ บ่วงของเราจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ให้เราอย่าให้บ่วงพันนะครับ แล้วก็สอดเชือกเนี่ยให้สอดด้านซ้ายนะครับสอดด้านซ้ายไปด้านขวาอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะแล้วก็ดึงข้างนี้ครับดึงข้างนี้เลย เอาหนังยางออกได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ดึงข้างนี้ให้ตึงก่อนนะครับ ดึงข้างในให้ตึงก่อน แล้วก็ดึงข้างนะข้าง ท้ายนะครับให้ตึงเลยแน่นๆเลยนะครับ แน่นๆเลย แล้วก็จัดระยะนะครับ ให้สวยงาม แล้วก็ดึงอีกรอบหนึ่งนะครับ ดึงให้ตึงอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เราก็ตัดเลย ตัดเชือกเลย ให้ชิดเลยนะครับให้ชิดเลย ครับ ตัดเชือกออกให้ชิดเลยนะครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ เราจะพันกี่เปาะก็ได้นะครับแต่ผมจะพันแค่2เปาะนะครับหัวท้าย นะครับ ทีนี้เราอยากให้แน่นฮะเราก็ใช้กาวร้อนหยอดรอบเลยก็ได้นะครับ รอบเชือกเลยรอบฝักเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาทำเปาะที่2ต่อนะครับ ก็ใช้หนังยางรัด เช่นเดิมนะครับเพื่อไม่ให้มันเกะกะมือนะครับ เชือกปอนะครับมัดหัวไว้นะฮะ ถ้าเราไม่มัดมันจะคืนตัวนะครับมันก็จะไม่แน่น นะครับหมุนแล้วก็มัดตรงหัวนะฮะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเอาเผื่อไว้เผื่อดึงประมาณสักคืบหนึ่งนะครับ ไม่ถึงก็ได้แต่คืบหนึ่งก็โอเคนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนี่ก็รัดเชือกไว้นะครับ รัดเชือกไว้ สังเกตนะฮะมันจะไม่พันกันนะฮะ เส้นไว้ดึงจะอยู่ด้านในนะครับ เส้นไว้พันจะอยู่ด้านนอกนะครับ ผมก็จะกะระยะพันตรงนี้นะครับ พันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาหัวแม่มือนะครับกดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พันเลยนะครับ พันสัก3รอบก่อนนะครับ ค่อยมาหมุนฝัก1รอบ2รอบ3รอบนะครับ แล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ จัดระยะนะครับ จัดระยะให้สวยงาม นะครับ แล้วก็หมุนฝักไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปด้วยจัดระยะไปด้วยนะครับ ด้านนี้ต้องดึงให้ตึงตลอดนะครับด้านนี้ให้ตึงดึงให้ตึงตลอดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ตัดเชือกเลย เอาหนังยางออกนะครับ แล้วก็สอดด้านซ้ายนะครับ สอดด้านซ้าย แล้วก็ดึงนะครับ ดึงข้างนี้ อันนี้ก็จัดระยะนะครับ แล้วก็ดึงให้ตึงอีกรอบหนึ่งนะครับ เราค่อยมาตัด ตัดก็ตัดให้ชิดเช่นเดิมนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ เราจะพันกี่เปาะก็ได้นะครับ3เปาะ4เปาะก็ได้นะครับ แต่ผมพันแค่2เปาะนะครับ เราจัดระยะได้ที่แล้วเราก็หยอดกาวนะครับ หยอดกาวรอบเลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการรัดเชือกฝักด้วยเชือกปอนะครับ ง่ายๆนะครับ FC ท่านไหนเอาไปทำตามก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะมา สาธิตวิธีการพันเชือก ด้ามมีดนะครับ ให้ดูว่าพันแบบไหนนะครับ มันจะมีอยู่2แบบก็คือพันแบบมีห่วงคล้องแขนนะครับ มีเชือกคล้องแขนแล้วก็แบบไม่คล้องนะครับ แค่นี้เองนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ